มากับผมกราบสวัสดีพี่ๆทางบ้านทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมนัดคนดีคนเดิมนะครับผมโอ้โห มีหลายคนเลยนะครับผมทักผมมาอินสตาแกรมนะพี่นะนะครับว่าพี่ครับวิเคราะห์สองคู่นี้ให้หน่อยนะครับผมถ้าได้เจอกันนะครับบัลลังก์เพชรบางแสนไฟท์คลับนะครับผมเจอกับ เฟสบุ๊ค นะครับมันจะเป็นยังไงครับพี่ถ้าเจอกันโอ้ยมาถามเซียนอย่างผม <laughs> นะครับผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะเท่าไหร่นะครับผมมานะครับขอวิเคราะห์ เฟสบุ๊ค หน่อยละกันนะครับผม เฟซบุ๊ค เนี่ยถึงฟอร์มหลังๆนะครับผมอาจจะแพ้มาเยอะนะครับแพ้มารัวนะครับผมแต่ เฟซบุ๊ค เนี่ยอาจจะได้กระดูกนะครับผมกระดูกประสบการณ์นะครับผมต้องยกให้ เฟซบุ๊ค เท่านั้นนะครับผมนะนะครับฟอร์มช่วงหลังอาจจะแพ้มาบ่อยนะครับผมแพ้ทั้งคิเลียมนะครับผมทั้งอดัมสอดีชพันธ์นะครับผมเจอแต่หนักๆกระดูกเบอร์ดีเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับผมผมว่าได้ประสบการณ์ในกระดูกนะนะครับมาทางหน้าของบัลลังก์เพชรเนี่ยนะครับผมฟอร์มล่าสุดก็ แพ้ไปนะครับผมบางแสนไปขับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะครับประสบการณ์นี่ก็ ค่อนข้างดีนะครับสถิติเนี่ยการชกเนี่ยก็ดีนะครับผมฟองหลังๆมาชกดีนะครับผมชนะบ้างสลับแพ้บ้างชนะบ้างนะครับผมส่วนมากก็มีแต่ชนะนะครับผมแต่ไฟต์ล่าสุดมาเนี่ยอาจจะแพ้นะครับผมนะนะครับสาวๆเนี่ยก็ชื่นชอบเยอะนะครับผมแฟนมวยก็เชียร์เยอะนะครับทาง เฟซบุ๊ค เนี่ยแฟนมวยก็เยอะเหมือนกันนะครับผมกระแสมาแรงกันทั้งคู่เลยนะสำหรับคู่นี้นะครับผมผมมองว่าถ้าคู่นี้มาเจอกันนะผมว่านะครับทางบัลลังก์เพชรน่าจะเอา เฟซบุ๊ค อยู่นะผมว่าผมมุมมองผมนะนะครับถ้าแฟนมวยเนี่ยมองเห็นกันยังไงว่าเออเนี่ยสองคู่นี้มาเจอกันนะครับผมอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับ เออนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมไม่ต้องตีกันนะแฟนมวยนะครับแต่ถ้าเกิดจะเลือกเลยนะเลือกเฮียนัทดีกว่านะครับผม นะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ